หายไป บ้านไปใส่
ยกขาเท่
อยู่ที่
ตบปากมึงข้างเลย
ผีหน้ายิ้มมันมายังไงวะ วายวายผีหน้ายิ้ม
ผีหน้าจริง <laughs> ตู้บอกว่าผีหน้าจริง
กุน กุน
นะ
ผีหน้ายิ้มมันอยู่ข้างหลังมึงอะ
ไหน
มันเดินตามมึงไปแล้วนะ
อะไรกูไปทางลัด
นี่แหละมึงเนี่ยมึงไม่รู้ตัวเลย
มันไม่ได้อยู่ทาง ไหนกูไม่เห็น
ไม่เห็นแม่มึงอะกูเจอจริงๆ
ไหน
หน้าน่ะมันอยู่หน้าประตูน่ะ
กูทำไมไม่เห็น
คนดูคอมเมนต์มามันอยู่ไหน
เฮ้ย มีตู้คอม ห้องนี้มีคอมว่ะ
มึงเดินมาดูไม่เชื่อดู มึงแล้วกูแล้วกูจะเจออัน ใครปิดหน้ากูวะ
น้องโบ๊ทหรือเปล่า นะ
อุ้ยไม่มีไม่มีคุณ โอ้ย
ไม่ได้ของดีเลย ได้ปืน ไม่ได้ของดีได้ปืน
โอ้โหพวกเขาไม่ได้ไปไหนเลยน่ะเราติดอยู่ในเนี้ยอีผีหน้ายิ้มมันจะมาหลอกนะ
ไม่ได้ของดี
มึงอยู่ไหนกูเนี่ย
หาของ เฮ้ยเหี้ย
นี่ไงของจริงของจริง
เฮ้ยเหี้ย บักตัวเหี้ยเอ้ย บักเขียวเหี้ย ว้ายช่วยด้วยว้ายบักเขียวเหี้ยมาแล้ว ไอ้ช่วยด้วยบักเขียวเหี้ยมาแล้ว
กูบอกแล้วไง บอกให้มาไม่มา
โดน โดนบักเขียวเหี้ย เขียวเหี้ยอะไร
รอด รอดมาปิดประตูให้หน่อยแป๊บนึง
โอ้ แป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียว
โอ้ แป๊บเดียวทุกคน
มันทำยังไง
โอเคครับเมื่อกี้นี้กูมาแล้วเพราะว่ามันโดนแมงมุมอะไรวะกู
เฮ้ย เฮ้ยปืน เฮ้ยได้ปืนเฉย
วันนี้เราจะพูดไม่เยอะนะครับเพราะว่าเขางงกันหมดแล้ว
มานี่ครับ อ่าตอนนี้ก็สู้ต่อไปนะครับ
ไอ้กวนถ้ามันยืนนิ่งไปล่อมันดิ
มาเลยมา
ไปล่อผีหน้ายิ้มกวนไปล่อผีหน้ายิ้ม
มึงอยู่ไหน มากูมีปืน
มีปืนก็ไม่แดดกูหรอก
มา กูมีปืน มา อยู่ไหน ไม่หมด จัดข้าปัดไม่ยังไงเหี้ย อยู่ไหน
สัตว์ประหลาดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ
มา ทำได้จริงไหมเนี่ย
ยิงมึงอีสัตว์
ว้าวได้พิซซ่า อืมอร่อยแน่ๆ
ไอ้กูแค่อยากกูผู้ยากหน่อยดิ ไหนวะไอ้สัตว์ประหลาดแค่นี้ กว่ากูจะเจอไอ้สัตว์ประหลาดเคี้ยนั่นได้ ไม่เจออีกแล้วโอ้ อะไรของมึงเนี่ย
มันไม่อยู่โต๊ะเฮ้ย กูได้ปืนคอส ตู้มึงมาดูนี่ กูได้ปืนคอสนี่ ปืนคอสของจริง กูมีสองปืนเลยก็ <laughs> เกือบแล้ว
เกือบโดนกับดัก
กูได้ปืนคอสว่ะ
พวกมึงมันไม่ใช่เวลามามันไม่ใช่เวลากุลไป
กูตามหาหี
นี่มันใช่เวลามาเล่นไหมเนี่ย มึงมาหาปืนมาหาของนี่
มันมันหายไปไหนวะ ตามหาตู้
หาสัตว์ตัวเขียวก่อนถ้ามึงเจอมึงมาไล่กู
หาบักเขียวสัตว์ตัวตัวบักเขียวเขียวเขียวบักตัวเขี้ยบักโง่บักเวบักควาย
มันอยู่ไหนกวนมันอยู่ไกลไอ้กวน มันอยู่ไหนมันอยู่ไกลไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ได้ไงกูรู้ตัวอยู่มึงเจออันอะไรว่าแมงมุมที่มันมีขาเนี่ย
เอาแต่มันมีคนยิงใส่มันแล้วมันตาย
เอา คนดูแล้วคนดูจะดูยังไงเนี่ย โอ้กูสงสารคนดูแม่งไม่ได้เล่นกับไอ้สัตว์ประหลาดแค่นี้แหละ กูสงสารมันจริงๆคุณ โอ้ยสัตว์ประหลาดแค่นี้ มึงจะไปแอบที่ไหนมึงก็ต้องกูหาก่อน
เฮ้ย
กูต้องไปหาเออไอ้สัตว์ประหลาดนี่ก่อน เฮ้ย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 กวนกวนกวน นั่นไงกูว่าอะไรงี้มันโผล่มาตรงนี้ทำไม กูไปยังไงวะแล้วแล้วกูจะไปยังไงกุน เฮ้ย แล้วกูจะไปยังไงมันมันยืนอยู่หน้ากูเลย
กูยิงมัน กินพิซซ่าก่อนกูเจ็บ อืมเจ็บปวดมากเลย
เอามันตายแล้วเปล่า มันไปไหน
เฮ้ย
ว้ายฮือด้าพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย อะไรวะ
อันนี้กูจะถาม
โอ้ ยกูขี้เกียจทำปืนตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกุล
กูขี้เกียจทำปืนแล้ว
กุลเดี๋ยว มึงมึงจะหัวร้อนหรือว่ามึงจะหัว
ดีกว่า กูขี้เกียจทำปืนและไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ย จนกว่ากูจะหาของเจอง่าย
คนดู เขาเป็นอะไรตั้งแต่ตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยกูลงไปสามคลิปสี่คลิป แล้วคลิปเนี้ยเป็นไร งงหมดเลย กุนออก คนดูเนี่ยน่าจะงงว่าไอ้กุนเนี่ยน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเคยบอกคนดูแล้วใช่ไหมว่า กุนน่ะมึงเป็นอะไร เนี่ยมึงเป็นอย่างเนี้ย การเป็นการที่บอกว่าคนหัวร้อนอ่ะส่วนใหญ่ก็คือ ผมเนี่ยคือผมเคยบอกไว้ต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่าถ้าใครหัวร้อนอ่ะไม่ต้องเล่น ถ้ายังมีความสุขอยู่เนี่ยก็เล่นไปถ้าใครไม่หัวร้อนก็เล่นไปเลยมันก็มีอยู่มันมีความสุขไง ไอ้กูมึงหัวร้อนทำไม เนี่ยผมไม่ได้ไปทำอะไรที่ผมไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเงียบ กวน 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 ไม่คุยแม่งนะไอสัตว์โคตรแม่ง กูไปด่าอะไรให้มึง โว้ย ผู้ชมมาไอ้กลุ่มมันผมไม่ได้ไปทำอะไรให้มัน มันไม่อยากคุย มึงอ่ะไม่ต้องเล่นแล้วไอ้คุณชอบหัวร้อนอ่ะ ไปละทุกคน ไม่คุยกับกูหรอก